สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องพฤติกรรมของสัตว์นะคะ วันนี้พบกันในหัวข้อที่สามนะคะ เรื่องประเภทของพฤติกรรมนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ เราเรียนกันแล้วในหัวข้อการศึกษาพฤติกรรมสัตว์นะคะ กับเรื่องกลไกการเกิดพฤติกรรมนะคะสำหรับการศึกษาพฤติกรรมของสัตว์นะคะ เราศึกษาในสองแนวทางก็คือแนวทาง proximate cause กับแนวทาง ultimate cause ใช่ไหมคะ ส่วนสำหรับเรื่องกลไกการเกิดพฤติกรรมนะคะ เราก็จะศึกษาตั้งแต่สิ่งเร้าที่มากระตุ้นใช่ไหมคะ เราก็จะมีแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือสิ่งเร้าภายนอกกับสิ่งเร้าภายในใช่ไหมคะ โดยรับรู้โดยระบบประสาทใช่ไหมคะ แล้วก็จะแสดงพฤติกรรมนั้นๆออกมานะคะ สำหรับวันนี้เรื่อง ประเภทของพฤติกรรมนะคะ สำหรับวันนี้เป็นเรื่องประเภทของพฤติกรรมนะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือหนึ่งเป็นพฤติกรรมที่เป็นมาแต่กำเนิดนะคะ innate behavior นะคะ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพันธุกรรมเพียงอย่างเดียวนะคะสองพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะ learn behavior ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพันธุกรรมและก็การเรียนรู้นะคะ ซึ่งสองหัวข้อนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าชื่อของประเภทเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่ามีมาแต่กำเนิด เป็นมาแต่กำเนิด ไม่ต้องเรียนรู้นะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันก็จะแสดงพฤติกรรมออกมาเหมือนเหมือนกันนะคะ ส่วนประเภทที่สองพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมพันธุกรรมด้วย และก็การเรียนรู้ด้วย งั้นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันอาจจะแสดงพฤติกรรมออกมาแตกต่างกันได้นะคะ พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ เราแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ประเภทนะคะ เราไปดูประเภทที่หนึ่งนะคะ อ๋อก่อนที่จะไปดูประเภทที่หนึ่งเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะว่าพฤติกรรมที่เป็นมาแต่กำเนิดนะคะ หมายถึงพฤติกรรมของสัตว์นะทุกตัวในประชากรนั้นๆเนี่ยก็จะแสดงพฤติกรรมออกมาเหมือนกันเป็นแบบแผนเดียวกันนะคะ โดยไม่ต้องมีประสบการณ์หรือการเรียนรู้มาก่อนนะคะ ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ สิ่งมีชีวิตก็จะยังคงแสดงพฤติกรรมแบบเดิมๆนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะเรามาดูประเภทที่หนึ่งนะคะดูตัวอย่างประเภทที่หนึ่งนะคะซึ่งประเภทที่หนึ่งนี้เราเรียกว่าเป็นพฤติกรรมแบบ Fixed Action Pattern นะคะซึ่งตัวอย่างของ Fixed Action Pattern ตัวอย่างแรกก็คือแม่นกนางนวลนะคะจะมีจุดสีแดงประ ที่ปากด้านล่างนะคะซึ่งเป็นบริเวณที่เมื่อลูกนกหิวเนี่ยก็จะจิกบริเวณปลายปากล่างบริเวณจุดสีแดงนี้นะคะเพื่อให้รู้ว่าได้เวลาป้อนอาหารให้ให้กับลูกนกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะแม่ห่านกกไข่ค่ะพฤติกรรมของแม่ห่านกกไข่นะคะเมื่อไหร่ที่มีไข่ใบหรือบางใบเนี่ยนะคะกลิ้งออกจากรังของแม่ห่านนะคะก็จะมีพฤติกรรมเดินออกไปแล้วก็ใช้ บริเวณปากนี่นะคะกลิ้งไข่กลับมาในรังซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นแม่ห่านตัวใดเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกันเหมือนกับแม่ลูกของนกนางนวลจะมีพฤติกรรมเหมือนกันเห็นไหมคะเกิดมาปุ๊บเขารู้เลยว่าถ้าจิกตรงนี้เขาจะได้กินอาหาร นะคะงั้นพฤติกรรมแบบนี้เราเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่มีสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายนะคะ sign stimulus นะคะซึ่งเครื่องหมายของ ลูกนกนางนวลที่ใช้ แสดงพฤติกรรมออกมาก็คือจิกบริเวณสีแดงงั้นจุดสีแดงปลายปากด้านล่างของแม่ก็จะเป็น คือสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายนะคะส่วนสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายของแม่ห่านกกไข่ก็คือไข่ใบที่อยู่นอกรังนะคะนั้นเรียกว่ามีสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายนะคะ อ่า นะพฤติกรรมแบบนี้เราเรียกว่าพฤติกรรมแบบ Fixed Action Pattern นะคะซึ่ง Fixed Action Pattern เนี่ยนะคะจะแสดงพฤติกรรมออกมาอย่างเป็นลำดับขั้นนะคะโดยมีสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะมันก็จะไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบของพฤติกรรมในลำดับขั้นนั้นๆได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพฤติกรรมแบบที่สองนะคะเราเรียกว่า orientation นะคะก็เป็นพฤติกรรมมาแต่กำเนิดโดยมีการตอบสนองต่อปัจจัยทางด้านกายภาพครูย้ำนะคะว่าเป็นปัจจัยทางด้านกายภาพนะคะเป็นด้านที่ไม่มีชีวิตนะคะอย่างเช่นแสงนะคะแรงโน้มถ่วงกระแสลมกระแสน้ำอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นพฤติกรรมทางด้านกายภาพนะคะซึ่งนะคะใน เดิมๆเนี่ยนะคะ orientation เนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะแต่หลักสูตรใหม่หนังสือแบบเรียนสสวทเนี่ยนะคะก็จะไม่มีการแบ่งประเภทเป็น taxis kinesis แล้วนะคะเพราะว่าในสิ่งมีชีวิตบางประเภทนะคะไม่สามารถที่จะแบ่งเป็น taxis หรือ kinesis ได้อย่างชัดเจนนะคะแต่ใน เนื้อหาที่ครูจะมาบรรยายนักเรียนฟังวันนี้นะคะก็ยังคงแบ่งเป็นประเภทให้เรียนเห็นว่าอ๋อเขาก็แบ่งเป็น taxis kinesic โดยเอาทิศทางในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยนะคะมาแบ่งได้เป็น taxis ก็คือมีทิศทางที่แน่นอนนะคะ kinesis ก็คือตอบสนองแบบมีทิศทางที่ไม่แน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูแบบอ่าแรกนะคะ taxis นะคะ ส่วนใหญ่เกิดกับในสิ่งมีชีวิตที่มีหน่วยรับความรู้สึกที่เจริญดีนะคะก็เลยมีการตอบสนองแบบมีทิศทางที่แน่นอนไม่สเปะสปะนะคะยกตัวอย่างเช่น การบินของผีเสื้อกลางคืนเข้าหาแสงนะคะการเคลื่อนที่ของพลานาเรียนะคะหนีบริเวณอุณหภูมิสูงหรือว่าหนีบริเวณที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะคะการบินของแมงเม่าเข้าหาแสงหรือเข้าหากองกองไฟนะคะการ บินของค้างคาวในเวลากลางคืนจะเห็นว่าไม่ว่าจะมืดขนาดไหนในค้างคาวจะไม่ชนไม่และไม่บินสเปะสปะด้วยนะคะก็โดยอาศัยเสียงสะท้อนจากวัตถุที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะทำให้ค้างคาวเนี่ยบินได้โดยไม่ชนแล้วก็ไม่สเปะสปะนะคะก็คือบินไปในที่โล่งๆได้ อย่างสบายนะแล้วก็การเคลื่อนที่ของแมลงหวี่เข้าหาผลไม้ที่สุกนะหรือว่าแหล่งอาหารที่ที่เขาสามารถวางไข่ได้หรือว่าหาอาหารได้นะคะอาจจะไม่ใช่ผลไม้สุกก็ได้แต่เป็นอาหารอย่างอื่นก็ได้นะคะอ่ะนักเรียนลองมาดูตัวอย่างนะภาพตัวอย่างนะคะ ภาพตัวอย่างเนี่ยจะเห็นได้ว่านะยกตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยอย่างเช่นการเคลื่อนที่ของพลานาเรียเข้าหาแสงเห็นไหมคะทิศทางเนี่ยตรงไปเลยนะพลานาเรียนะคะถือว่าเป็นหนอนตัวแบนนะคะทิศทางไปหาแสงเนี่ยตรงไปเลยนะคะส่วนการเคลื่อนที่เข้าหาแสงของผีเสื้อกลางคืนนะคะค่อยๆบินวนเข้าหาแสงนะเข้าใกล้เรื่อยๆบินวนเข้าใกล้ไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็เรียกว่ามีทิศทางที่แน่นอนเพราะว่าไม่ได้สายไปมาสเปะสปะนะคะงั้นการเคลื่อนที่แบบเท็กซี่ก็จะประมาณนี้ว่าเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งเร้าอย่างมีทิศทางที่แน่นอนนะคะส่วนไคเนซีเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งเร้าแบบมีทิศทางที่ไม่แน่นอนนะคะอาจจะส่วนใหญ่ก็บอกว่าเกิดในสัตว์ที่ในสิ่งมีชีวิตที่มีระบบ สัมผัสที่ระบบรับความรู้สึกหรือระบบประสาทที่เจริญไม่ดีนะคะ ทีนี้เราเรามาดูตัวอย่างนะคะการเคลื่อนที่ของแมลงสาบในที่โล่งนะคะจะเห็นได้ว่าเคลื่อนนอกจากเคลื่อนที่เร็วแล้วเนี่ยยังเคลื่อนที่แบบส่ายสเปะสปะไปมางั้นการที่เราจะไล่ตีแมลงสาบในที่โล่งเนี่ยจึงเป็นไปได้ยากมากเลยใช่ไหมคะ การเคลื่อนที่ของพารามีเซียมในหนีอุณหภูมิสูงนะคะหรือหนี บริเวณที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะคะนักเรียนดูนะคะตัวอย่าง ภาพตัวอย่างนะคะของไคเนซิสนักเรียนจะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะทิศทางเนี่ยสเปะสปะเลยนะคะค่อยๆถอยหนีเรื่อยๆรู้แต่ว่าถอยหนีห่างจากอุณหภูมิสูงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมี step ของมันนะคะอย่างภาพนี้ชัดเจนเลยก็คือ step หนึ่ง step สอง step สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะจนถึงสิบสี่นี่เห็นไหมรู้ว่าถอยห่างแต่ว่าทิศทางไม่แน่นอนเลยก็เรียกว่าเป็น orientation นะคะทั้ง taxis และก็ kinesis เป็นประเภทที่สองนะคะของพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ อ่าเป็นประเภทที่สามนะคะประเภทที่สามเราเรียกว่า reflex นะคะประเภทที่สามเนี่ยเรียนคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะเราเรียนในเรื่องโรคประสาทและอวัยวะรับสัมผัสแล้วใช่ไหมคะว่า พฤติกรรมแบบ reflex เนี่ยเป็นการตอบสนองโดยอาศัยคำสั่งของไขสันหลังเพียงอย่างเดียวไม่ต้องไปถึงสมองนะคะทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดการตอบสนองเนี่ยเกิดได้เร็วขึ้นนะแล้วเราก็จะปลอดภัยจากสิ่งเร้าที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมากขึ้นอย่างเช่นการเหยียบของแหลมๆนะของร้อนๆใช่ไหมคะเหยียบก้นบุหรี่ตัวอย่างนี้คงจำได้นะเหยียบน้ำโดนน้ำร้อนนะ เหยียบหนามแหลมเหยียบตะปูนะคะหรือว่าการที่คุณหมอเอาค้อนเล็กๆของคุณหมอเคาะที่เข่านะคะปลายขาของเราก็จะกระดกขึ้นโดยที่เรายังงงหรือว่าเรายังไม่ได้สั่งให้กระดกแต่มันกระดกได้อย่างไรแต่คนที่คน ตัวที่เป็นสั่งก็คือไขสันหลังนะคะซึ่งเราก็จะแสดงพฤติกรรมออกไปโดยที่เราบอกว่าเหมือนไม่รู้สึกตัวนะหรือว่าเราไม่ได้คิดมาก่อนนะคะเพราะว่าไขสันหลังสั่งทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือเพื่อให้พฤติกรรมแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นได้รวดเร็วและก็ โอกาสรอดชีวิตเนี่ยก็จะมากขึ้นนะคะงั้น <coughs> ต่อไปนะคะเป็นพฤติกรรมแบบที่สี่ของพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะคะเราเรียกว่าเจนอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะนักเรียนการม้วนของกิ้งกือการกระพริบตาเมื่อวัตถุเข้าตาของ reflex นะ นะคะพฤติกรรมแบบ reflex ค่ะ ต่อไปเป็นแบบที่สี่ค่ะพฤติกรรมแบบ reflex ต่อเนื่องนะคะหรือเรียกว่า chain of reflex นะคะซึ่งเป็นพฤติกรรม ที่เกิดซ้ำๆต่อเนื่องกันไปจนกว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ของการแสดงพฤติกรรมนั้นนะคะจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นั้นจะสำเร็จลงเมื่อใดนะคะยกตัวอย่างเช่นการสร้างรังของนกการชักใยของแมงมุมการฟักไข่ของแม่ไก่การกกไข่ของแม่ไก่จนกว่าจะออกมาเป็นลูกเจี๊ยบนะคะการดูดนมของทารกนะคะะเรามาดูภาพตัวอย่างนะคะ ภาพตัวอย่างแรกนะคะ เป็นการสร้างรังของนกนะ ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยนกแต่ละสปีชีส์แต่ละชนิดนะคะ ก็จะสร้างรังไม่เหมือนกันเลยนะคะ รวมทั้งวัสดุที่เอามาสร้างรังด้วยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ และนกแต่ละชนิดก็จะพิถีพิถันในการสร้างรังมาก กว่าจะสร้างรังได้เนี่ยก็ต้องเป็นไงคะ ไปเลือกวัสดุมา กว่าจะได้ใบไม้มาแต่ละใบบินกลับมารังถักทอจนกว่าใบนั้นจะถักทอเสร็จนะคะ แล้วก็กลับไปเอาใบใหม่ทำอย่างนี้เรื่อยๆซ้ำๆซ้ำๆจนกว่ารังจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ การดูดนมของทารกนะคะ ก็เป็นการดูดซ้ำๆซ้ำๆจนกว่าจะอิ่มนะ การชักใยของแมงมุมก็เช่นเดียวกันจนกว่าจะสำเร็จนะคะ พฤติกรรมแบบนี้ค่ะ ต้องทำซ้ำเราเลยเรียกว่า chain of reflex นะคะ เป็นพฤติกรรมสุดท้ายแบบนะคะ เป็นแบบประเภทแรกก็คือพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ ต่อไปนะคะ พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะ เป็นพฤติกรรมต่อไปนะคะ learn behavior นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปนะคะ ในพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้เราจบเฉพาะพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ สวัสดีค่ะ